เข้าทุกเม็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับหมูป่า Channel นะครับห่างหายไปนานนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ เดี๋ยวมีปืนหนึ่งกระบอกนะครับว่าจะมารีวิวนะครับกลุ่มกระสุนที่ระยะห้าสิบเมตรนะครับ ไปชมกันเลยนะครับว่าเป็นปืนอะไรเดี๋ยวผมสะพายมาด้วย นี่แกะครับ นี่ผมก็พกมาอย่างนี้นะ อันนี้คือเล็กพกพาง่ายนะครับ ปั๊บ เป็นสิบทับสองสอง Take Down นะครับ นี่เราก็แกะออกมาหนึ่งชิ้น ปึ๊บ ผม เซตแบบว่าใส่กระเป๋านะครับอะไรที่ มันเกินไปผมก็แกะออกนะครับ แล้วก็ประกอบนะครับง่ายๆปั๊บ แน่นเปี้ย นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกระเป๋ากันนะครับ ลุงลังครับ เป็นปืนที่ยิงแล้วผมรู้สึกแบบ ชอบมากครับมันพกพาอะไรสะดวกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับนี่ อันนี้ผมก็จะขึ้น ไอเขาเรียกว่าอะไรนะลูกเลื่อนอะ ขึ้นลูกเลื่อนไว้นะครับเพราะว่าไม่งั้นมันแยกชิ้นส่วนไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูพวกรายละเอียดกันนะครับ ตัวปืนตัวเนี้ยผมก็ได้ติดกล้องของ มันเรียกว่าอะไรอะวิกวิกออปติกนะครับพันกว่าบาทนะครับคูณสี่นะครับ กล้องคูณหนึ่งถึงสี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ ไป ทดลองอ่าตั้งกล้องตั้งอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปยิงดูกลุ่มที่ห้าสิบเมตรนะครับกับเจ้า สิบทับสองสอง นะครับ Take Down Heavy Barrel นะครับไปดูกันว่ากลุ่ม ดีขนาดไหนนะครับใช้กล้องกำลังขยายแค่คูณสี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ ครับเมื่อกี้ผมก็พูดถึงเรื่องไอ้ Take Down นะ ปืน Take Down Heavy Barrel นะครับของ Ruger สิบทับสองสอง นะครับ คือมันจะมีอันนี้มากระเป๋า ผมไม่ได้แบบเอาออกจากกล่องแต่มันก็มีแค่นี้กระเป๋าแล้วก็ ไอ้เพจแล้วก็ อันนี้ผมจัดไว้แค่ใส่ของนะมันจะมีชุดอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ พานท้ายมาอีกเนี่ยแกะก็แกะเปลี่ยนใส่อันนี้ไปนะครับ แล้วก็รางเราก็ต้องใส่เองนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นลำอ้วนนะครับ Heavy Barrel ตัวปืนก็เป็น อ่า พานท้าย กับไอ้กระโจมมือเนี่ยก็เป็น synthetic นะ อันนี้ผมมาติดไอ้ scope Vic Optic นะ ผมลองใช้ดูก็ ชัดมากนะครับ ถ้าเทียบกับ scope ของ ผมจะพูดว่าไงดีมันจะแบบ อ่า ผมใช้ตัวแพงๆก็มีนะครับ ผมว่ามันก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน กลุ่มกระสุนยิงออกมาก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ ที่ผมลองยิงดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องที่ระยะ ห้าสิบ เมตร แล้วก็ไปยิงดูกลุ่มกันนะครับ กับเจ้าตัว Take Down สำหรับไอตัวอุปกรณ์ที่ให้มาก็มีไม่เยอะนะครับ ตัวนี้หลักๆเลยคือมีกระเป๋าแล้วมัน ถอดพกพาได้สะดวกครับตัวนี้ เนี่ยเราก็แค่มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะถอดออก เราก็ยกเราต้องค้างโบโบก่อนนะครับ ดึงโบแล้วก็กดตัวนี้ มันจะมีตัวเล็กๆนี้กดค้าง เราถึงจะถอดได้ เราก็โยกขึ้นแล้วก็หมุน ดึงออกได้เลย เป็นสองชิ้นอย่างนี้นะครับ พกพาสะดวกมาก คือผมชอบมากตัวนี้นะครับ พูดง่ายๆ ผมไม่ได้อวยนะครับ ผม ที แซด นี้ผมไม่ได้จับเลย ใช้ Ruger อย่างเดียวนะครับ นี่เราก็แค่กดลงไป มันจะมี trick เคล็ดลับอะพูดง่ายๆครับ เคล็ดลับ ก็คือเราต้องหมุนตัวนี้ให้มันแน่น พอมันพอมันแน่นแล้วเนี่ย พอเราหมุนตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวล็อกลำกล้องอะ พอมันแน่นเสร็จปุ๊บ ตอนเราถอดออกมาเนี่ย เราก็หมุนอีกประมาณ สองสาม คลิก แล้วก็ใส่ไป มันจะแน่นครับ ทำให้กลุ่มกระสุนมันไม่เพี้ยนเวลาเราถอดเข้าถอดออกนะครับ คือตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้ ที่ผมใส่ dot ยิงไวเนี่ย เพราะอะไรรู้ป่ะ เอ้ย scope ยิงไว เพราะว่า ลำเขาสั้นนะครับ แล้วก็ลำอ้วน เหมาะกับการยิงแบบ tactical นะครับ มันให้ความรู้สึกแบบ ยิงไวครับ มันยิงไวจริง อันนี้ไกเดิมเดิมๆทุกอย่างผมไม่ได้แต่งนะ แต่ผมรู้สึกชอบมาก อันนี้ก็คือ magazine เดิมๆนะครับ เขาให้มา ใส่ได้สิบนัดนะครับ แม็กเป็นแบบโรตารี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแม็กยี่สิบห้านัดนะครับ อันนี้ต้องซื้อเสริมนะครับ ตัวนี้ นี่เดี๋ยวผมจะลองใส่ยี่สิบห้านัดให้ดู นี่นะครับ มัน ในความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยสวย ใส่แม็กสิบนัดสวยกว่านะครับ มันจะแบบเรียบๆเนี่ยทรงเรียบๆไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลองยิงดูนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมตามไปดูกลุ่มกระสุนนะครับ เดี๋ยวผมจะมี ตอนยิงแบบเร็วๆให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันคัดปอกดีมากนะครับ ตัวนี้ไม่มีการติดขัดเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ โอเคครับ นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมจะลองยิงเร็วๆให้ดูก่อนนะครับ คือกล้องอ่ะผมยังไม่ได้ตั้งละเอียดมาก แต่ผมตั้งที่ ห้าสิบเมตรไว้ แต่ผมจะลองยิงที่เป้านั้นนะครับ คนใหญ่นะครับ กล้องดูนะครับ คนใหญ่นั้นคือทาสีใหม่นะครับ ยังไม่ได้ยิงนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงประมาณกลางตัวนะ แบบเร็วๆเลย ท่านผู้ชมคอยดูนะครับ อันนี้แม็กผมบรรจุไว้ประมาณ น่าจะหกนัด อันนี้ใส่ลูกหัวรูนะครับ ไอ้ปืนเคลียร์นะครับ ปืนเคลียร์นะครับ เดี๋ยวผม ใส่นะครับ แล้วก็ ปลด อ่า นี่ โหลดลูกเข้าไปนะครับ แล้วผมจะยิงเร็วๆเลยนะครับ แล้วเราไปดูกลุ่มกันว่า ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ เราใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้ไหมสำหรับ สิบทับสองสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงเร็วๆเลยนะครับ เอ้า เซฟไว้นะครับ เคลียร์นะครับ ปลด นี่นะครับ เคลียร์ เดี๋ยวเราไปดูเป้าหมายกันนะครับท่านผู้ชม นี่คือแบบยิงแบบเร็วเลยนะ ผมเล็งเล็งจับเป้าได้แล้วก็ซัดเลย คือแบบว่าสถานการณ์จริงนะครับ นี่นะครับ กับมนุษย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เข้าเข้าบริเวณตัวหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิบทับสองสองเนี่ย ถ้าเราใส่ลูก เคลียร์ก่อนนะครับ ใส่ลูกหัวรูเนี่ย เราสามารถ ใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ แต่ข้อยกเว้นของปืนรุ่นนี้ที่ ผมอ่านมาใช้ลูก Stinger แล้วก็ลูกไอตัว Super Maximum ของ Aguila ไม่ได้นะครับ ที่มันปอกยาวกว่าชาวบ้านชาวช่องไม่ได้นะครับ จะใช้ลูกหัวรูไอ ตัวที่แรงประมาณสักพันสองกว่าๆได้ครับ ลูกวินเชสเตอร์ได้นะครับ หัวรู hollow point นะครับ นี่นะครับ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเพียงพอนะครับ สิบทับสองสอง แมกกาซีนเดิมๆสิบนัดนี้เอาอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันนะครับ ระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ยิง ห้าสิบ เมตรนะครับ กระสุนที่ใช้ก็จะมี Scheller and Belloc นะครับ ผมจะยิงกระสุนชนิดละ สาม นัดนะครับ Scheller and Belloc แล้วก็ ซี ซี ไอ Aguila นะครับ โดยเราจะเริ่มจาก Aguila ก่อนนะครับ ห้าสิบ เมตรนะครับ สามมัด สามนัดนะครับ ผมจะบรรจุ ทีละสามนะครับ Aguila กล้องคูณสี่นะครับ Vic Optic น่าจะ Vic Optic นะครับ น่าจะอ่านแบบนี้ เริ่มยิงนะครับ ห้าสิบ เมตร Aguila ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องกลุ่มนะครับ ต่อไปก็เป็น ซี ซี ไอ นะครับ เห็นเห็นเขาว่านะครับ ไอ semi-auto มันจะแพ้ลูกเลื่อนนะครับ เรื่องกลุ่มกระสุน ผมก็ต้องลองดูครับว่ามันจะแพ้จริงหรือเปล่านะครับ แต่นี้ผมใช้กำลังขยายแค่คูณสี่นะครับ แต่น่าจะ กลุ่มไม่ไม่น่าจะแน่นเท่าลูกเลื่อนนะครับที่ ผมลองยิงมานะครับแต่ผมชอบมากกว่าลูกเลื่อนนะเพราะมันยิงสนุก แล้วก็ ใช้ป้องกันตัวเพียงพอเลยนะครับสำหรับ สิบทับสองสอง ซี ซี ไอ นะครับต่อไป ผมว่าคูณสี่กับห้าสิบเมตรนี้ผมรู้สึกว่ามันมอง เห็นเป็นอันน้อยๆอะครับ ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นที่ผู้ยิงด้วยนะครับ เราต้องไม่เหนื่อยนะครับผมวิ่งไปวิ่งมาตอนตั้งกลุ่มผมโคตรเหนื่อยครับ ห้าสิบเมตรวิ่งอยู่สี่ห้ารอบครับ สามนัดนะครับ ซี ซี ไอ จบไปต่อไปก็ เอส บี นะครับ อันนี้ ราคากระสุนนะ เอส บี จะถูกกว่าเพื่อนนะครับ สองร้อยกว่าบาทสองร้อยปลายๆอากิล่าก็จะประมาณสามร้อย ซี ซี ไอ นี่ราคาโดดนะครับสี่ร้อยกว่า แจ้งราคาเลยนะครับเพราะมันโดดจริง สายล่าชอบใช้ครับ ซี ซี ไอ กลุ่มแน่น แม่นยำครับ อันนี้ เอส บี นะครับ นัดที่สามนะครับ เคลียร์ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าเป้าเลยนะครับท่านผู้ชม กับปืน สิบทับสองสอง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเป้ากันนะครับท่านผู้ชม กับ อาร์ สิบทับสองสอง Take Down Heavy Barrel นะครับ ที่ห้าสิบเมตรกับกล้องคูณสี่ Big Optic กล้องเกรด บี บี กันเลยนะครับผมเอามาใส่ดูนะครับ จริงๆไอ้ของพวกเบอร์ริสหรือวอลเทคผมก็มีนะแต่ผม ไม่ได้เอามาใส่นะครับเพราะใส่พวก ใส่ปืนไปแล้วผมไม่อยากถอดนะครับ นี่นะครับกลุ่ม นี่นะครับหน้าเป้านะครับเราก็ดูกันเลยนะครับ สามเมตรอากิล่านะครับ คูณคูณสี่นะครับอันนี้ผมปรับกำลังขยายที่สี่เท่า อากิล่าก็จะ ห่างนะครับ อันนี้ผมยิงแบบตั้งใจยิงมากเลยเพราะมันมองไม่ค่อยเห็นมันไกลมากเลยครับ อันนี้ ซี ซี ไอ กับ เอส บี นี้ผมว่าพอกัน เอส บี นี้มีร้อยรูไปหนึ่งนะครับแล้วก็ โอเคนะครับสำหรับ ห้าสิบ เมตร ไอ้กล้องคูณสี่แล้วก็ สิบทับสองสอง นะ นี่ ซี ซี ไอ กลุ่มได้เลยนะครับ สองยี่ห้อนี้ อากิล่าเนี่ยที่มันโดดไปผมว่าเพราะมัน ลูกมันแรงกว่า ลูกมันแรงกว่าแล้ว แล้วเรื่องความแม่นยำมันก็สู้ ซี ซี ไอ กับ เอส บี ไม่ได้ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับท่านผู้ชมที่ อยากมี สิบทับสองสอง นะครับ ผมแนะนำเลยว่า <laughs> ใช้ได้นะครับ ใช้ล่าก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่ต้องเปลี่ยนกล้องเอานะคูณสี่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นมันไกล สายล่าก็นิยม สามถึงเก้า เท่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็ใช้ได้ครับ ใช้ล่าได้ แต่เวลาเราขันเนี่ยแน่นนิดนึงนะครับ ไอตัวเนี้ย ไอตัวที่ว่าล็อก ไอบาเรลมันนะครับ ล็อกลำกล้องมันอะ เวลามันเนี่ยเราขันไปแน่นแล้ว เราก็ถอดออกมาแล้วขันไปอีกสัก สองถึงสาม คลิก แค่นี้ก็หมดปัญหาเรื่องแบบมันคอน แล้วมันแบบถอดใส่จะไม่แม่น ความแม่นยำจะเปลี่ยนไม่จริงนะครับ ผมลองดูแล้วจะถอดหรือจะอะไรสักกี่รอบกลุ่มก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แค่เพียงเราขันให้มันแน่นนะครับ สิบทับสองสอง นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ผมไม่จับ ซี แซด เลยครับ ผมบอกเลย ผมใช้แต่ตัวนี้ครับ ดีมาก ไม่ได้อวยนะครับ แต่ดีจริง ส่วน ช่องหมูป่า Channel ก็ขอ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากครับที่ ติดตามผมนะครับ เดี๋ยว พอดีหายไปนานนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเหล็กอะสิบมิลมายิงด้วยไอ้สามสิบศูนย์หกนะครับ ผมไปซื้อเหล็กมาเชื่อมเชื่อมไว้เองเลยครับ เดี๋ยวรอมีโอกาสผมจะมาตั้งยิงที่ ห้าสิบ เมตรเนี่ยนะครับ ว่ามันจะ ทะลุหรือไม่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับผม